สวัสดีค่ะ น้องป๋อมผทัยมาศค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป๋อม
สวัสดีค่ะ
หายไปไหนมา2 ปีคะ
หายไปไหนมา2 ปีเรียนค่ะ
ช่วงหยุดโควิดได้คุยกับใครมากที่สุดคะ
คุยกับน้องเนยจิตเลยค่ะ แล้วก็น้องหมิว แล้วก็น้องปะแป้งค่ะ
คุยเรื่องอะไรกันคะ
คุยเรื่องติ่งเกาหลีค่ะ
แล้วติ่งเกาหลีที่ชอบนี่คือ
คือส่วนมากเป็นชอบเป็นนักร้องมากกว่าชอบGOT7ค่ะ
เป็นเมนใครคะ
เป็นเมน
เมนGOT7อะ
อ๋อ แบมแบมค่ะ
อวัยวะที่ชอบที่สุดของตัวเอง
ตาค่ะ
ทำไมคะ
ลึกดีค่ะ
เพลงประจำตัวที่ชอบร้องบ่อย
เพลงประจำตัวที่ชอบร้องบ่อยๆอีสานลำเพลินค่ะ
ๆร้องให้ฟังหน่อยค่ะ
อีสานลำเพลิน
เอาแล้วไหนบอกว่าร้องบ่อย
ร้องบ่อยแต่มันต้องมีโอโอไง <laughs> ให้ร้องเลยเหรอ
เออลองดูสิ ฮะ
โอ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 
โอ้เยี่ยมค่ะ
เอาจบแล้วเหรอ
ตบมือ แค่นี้พอ
โอเคค่ะ
ถ้าตื่นมาแล้วทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ล้างหน้าแปรงฟันค่ะ
ไม่ลืมตาก่อนเหรอ
ลืมตาด้วยค่ะ
ของคาวกับของหวานชอบกินอะไรคะ
ชอบกินของหวานค่ะ
และอาหารอีสานที่ชอบที่สุดคะ
อ่านอีสานที่ชอบกินลาบเทาค่ะ
ที่มันเป็น
ไม่นะอธิบาย
อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไง
เป็นเหมือนตะไคร่น้ำแต่ไม่ใช่ตะไคร่น้ำเป็นเหมือนสาหร่ายน้ำจืดค่ะ
อ่า
แล้วก็ใส่ไอเขาเรียกอย่าง
อย่าง
ภาษาไทยหนังเค็มค่ะ
เว้าโลดเว้าโลดเว้าโลด
อะไรนะ
ใส่หนังเค็ม
หนังเค็ม
หนังเค็มต้องอธิบายหนังเค็มอีกไหม
หนังเค็มกับหนังเนื้อหนังวัวหนังควายค่ะแล้วเขาก็ไปตากแห้ง
อ๋อ
อ่า
อ๋อ โอเคแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดเป็นภาษาอีสานจ้ะ
อย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดนครพนมด้วยค่ะมีพระธาตุพนมค่ะแล้วก็มีพระธาตุประจำจังหวัด พระธาตุประจำอำเภอค่ะแล้วก็มีพระธาตุประจำ เขาเรียกว่าอย่างไร
เอาสักอย่าง
ประจำวันพระธาตุประจำวันมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยจ้า
ชื่อที่เพื่อนเรียก
อีปากแปร
อะไรคืออะไรที่มา คือ
ปากแบนๆแล้วก็พูดเก่งๆค่ะ
อ๋อขออีกครั้งนะเรียกว่าอะไรนะคะ
อีปากแปร
บอกลักษณะของคนอกหักมา3 อย่างค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้
ร้องเพลงแบบนี้บอกคนอกหักให้ฟังสักหนึ่งท่อนสิ
สาธุเด้อมันเป็นแบบนี้บ่คนอกหัก มันเจ็บปานนี้บ่ หัก แนมไปทางใดก็เจ็บคักแท้นอเห็นคนหักกัน น้ำตากะพลันไหลมาท่วมจอนั่งเบิ่งรูปเจ้ากะน้ำตาคลอ มันเจ็บปานนี้บ่ ความหัก
สุดท้ายแล้วฝากผลงานเลยจ้า
อย่าลืมเข้าไปฟังนะคะ เพลงแบบนี้บอกคนอกหักนะคะ เป็นซิงเกิลที่ 2 แล้ว ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ยุ้งข้าวเรคคอร์ด แล้วก็ YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ